กราบนมัสการค่ะ
ครับกราบนมัสการ
ค่ะ
เจริญพรโยม
ปู่ริมปาวนะครับ
อืม
สูตรปูเขาเต็มเต็มๆเนาะหาหนึ่งเลยเนาะค่ะ
อืม
อืมบ่คิดว่าสิเข้าดอก มันนั่งมันนั่งโดนของมันเอง ตามสูตรนั่นล่ะ
โอ้โหแม่นแม่นแม่นครับอาจารย์ครับ
อืม
กี่งวดแล้วครับผมนี่มันเป็นสิบแล้วเหรอ
คุณสิบนะก็มันที่เข้ามาบังเอิญวันเมื่อกี้นี่คิดว่ามันจะไม่เข้าเลย
เออ
ผลออกมาประกาศผลห้าหนึ่งก็ไม่จะเชื่อว่ามันจะออกแบบนี้ ไม่อยากจะเชียร์เลย
โอ้
คือ
เฮ
คือว่ามันจะบออกหรือเปล่าไม่จริงเลขหาหนึ่งมันออกยากก็นี่มันนี่
ครับผม
หลายโดหลายเฮ้ยมันสองปีแล้วมันบ่ออกก็นี่โดนเติบหรือหาหนึ่งบ่ออกนี่
อืม ครับ
อืมแต่มันก็มันก็มาออกบางหันว่าเบิ่งบ่บ่ได้ออกไปเบิ่งในช่อง YouTube แต่ละช่องถือแทบบ่แม่นน้อยๆช่องเด้อหาหนึ่งตรงกันนี่
อืม ครับ
อื้อบังเอิญนี่
เป็นสูตรคำนวณ
คือคำนวณอืมมัน
บ่ค่อยรุดเด้เนาะ
อืมรุดยากอยู่เด้มันบ่อันมัน
ยากอยู่แต่
ตอนเท่านี้มันถ้ามันเดินต่อก็เป๊ะเชะเลยยันแต่แต่มันภาพหลุดนั่นสูตรอืม
โปะเชะ อืมงวดนี้ งวดนี้เป็นเลขสูตรหรือว่าความฝันครับอาจารย์ครับ
ก็สูตรคือคือเก่านั่นแหละ
กี่คือสูตรนี้เราทำมากี่ปีแล้วอาจารย์
อ๋อก็ทำมาหลายปีแล้วอยู่ทำมาอย่างนี้แหละสูตรอะ
ครับ
มันจั่งซี้แหละมันเพียงเป็นแนวทางของเขามันก็บ่เซเฮานี่ล่ะก็ได้เงินใช้นี่ล่ะคันเขา
อืม โอ้ ตอนนี้ก็กำลังสร้างอะไรครับอาจารย์ครับ
อืม ไม่ตอนนี้ก็อันกำลัง น้ำก็ยังไม่มีนี่นั่นนะอันใดก็พังอยู่เนี่ย
ไดพัง
อ่าแล้วก็นี่
โอเสมิด
ว่ามาปูอันกระเบื้องนี่อีกอืม
โอกระเบื้องก็ยังไม่มีนะครับ
อ่ายังไม่เสร็จ
อ
ใดืน้ำ
ม
ในน้ำมันพังๆเนี่ย
พัง
อืม
คาอยู่นี่
เอาเดี๋ยว FC มีโชคมีลาภก็จะได้มาช่วยเนาะ
อืม เออ
อาจารย์เนาะ
อืมอืม
ครับ วันวันนี้ก็อยากจะมาขอสูตร ครับ สูตรงวดวันที่สิบหกเนี่ยนะครับ
เออ
เดินทางมาไกลนะครับ
เออ
มาถึงริมปาวเลยนะครับ นี่
ไกล
เนาะ
อืมอืม
เอา
อืม
ขอ
เออเป็นแนวทางดูอืมงวดนี้เออ
ขอขออ่ะให้อาจารย์ ให้อาจารย์เขียนสูตรให้แบบสดๆเลยนะครับผม
อืม อืม
FC ตามหลายท่านเลยนะครับผมบอกให้ตามปู่อ้วน
เออ FC ตาม
เออ
ให้หน่อย
เออ
ปู่อ้วนริมปาวนะครับ
ดู
เอาอาจารย์นั่งแบบสบายเลยนะครับผม ไม่เป็นไรครับ
ดู
ช่วงรอนะครับผมช่วงรอพระอาจารย์เนาะ
บ่เป็นหยังดอกอุ้มขึ้นไปก่อนอาจารย์ปู่เพิ่นน้ำหนักหลาย
ครับ ร้อนเนาะอาจารย์เนาะ
ร้อน
อืม ครับเอาบรรยากาศแบบสดๆนะครับผม
คันบ่มีในนี้อย่าซื้อแม่นบ่ค่ะ
อยากซื้อก็ซื้อตัวมันได้มันได้กันปานนั้นเด้
อันนี้บนเหรอครับ อาจารย์
บน
โอ้เลขของอาจารย์นั่งเก่งมาแล้วนะครับ
อืม
เอาไว้แล้วเครื่องไว้แล้ว
อาจารย์คำนวณมาแล้ว
อ๋ออาจารย์คำนวณแล้วอาจารย์เก็บไว้ในโทรศัพท์เหรอครับ
ไว้บ่ได้โทรศัพท์
โอ้
ย้านลืมเนาะ
หาลูก
นี่ก็คำนวณแบบสดๆนะครับผม บนอย่างเดียว
โอ้เป็นตามาอยู่วัดอยู่ซั่น
เอาบุญเอาบุญ
มีล่างไหมครับ
เงินนี้ออกจากบนล่างไม่ได้ทำไว้อะ
โอ้เอาบนอย่างเดียวใช่ไหมครับ
อืมบนอย่างเดียว
อ๋อมีสามตัวด้วยใช่ไหมครับงวดนี้
ลองไปเปลี่ยนมันเข้าสามตัว
อืม อืมผมคัดลอกนะครับ อาจารย์ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตพัดคัดลอก
ตัวน้อยเนาะ
แบบเลิก
ครับอ่ะอาจารย์ก็ร้อนนะครับเนาะครับผมอ่านั่งตามสบายเลยครับ อาจารย์
ระหว่างรอก็อั่นขาดอิหยังแหน่ก็ค่ะปู่
ขาดกันกระเบื้องแล้วก็ขาดอันใดอะบ่มีใดอันดูดน้ำขึ้นมา
โอ
น้ำบ่มีใช้บ่ค่ะ
้
น้ำก็ได้แก้ทางอื่นเอามาใช้ให้รถอบตแก้ขึ้นมาให้
อืม
อืมคืออันไดพังแม่นบ่ค่ะ
เออมันพัง
คือน้ำประปาเข้าบ่ถึง
เออบ่ถามบ่ถึงเลยต้องดูดมาตั้งใต้ขึ้นมา
อืม
อืม
โอ้แสดงว่า อั่นเจาะอันนี้เอาเนาะ
เออ
คือน้ำประปาก็มันมันอยู่กลางโคกโพดเนาะค่ะเนาะ
อยู่กลางโคก
อันนี้บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวแต่ก็มีโอกาสไปล่างอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
อาควรไว้เอา
กลับด้วยไหมครับ
กลับมันมันถึงจะนั่น มันถึงมันจะปลอดภัย
ครับถึงจะปลอดภัยนะครับผมก็มีเดี๋ยวกำลังคัดลอกครับมีห้าสามห้าหกสองหกเนาะ
อืม
ครับสามตัวก็หนึ่งห้าหกหกห้าสาม
อืม
เป็นสูตรคำนวณนะครับของปู่ริมปาว ปู่อ้วนริมปาวครับ
หกห้าสามบ่คะนี่
หกห้าสาม
ครับ
สามตัวนี่เขียนไว้บ่คะนี่
คือของปู่นี่เข้ามาแล้วกี่งวดติดครับ
อืม
สิบงวด
โอ้
โอ้สิบงวด
สิบงวด
บ่ธรรมดา
งวดนะครับอืม
สิบงวด
งวดนี้งวดที่สิบเอ็ดแล้วครับอาจารย์
หน้าที่เด็ด
โอ
มันเป็นแนว้ทางจะเข้าไหมเป็นแนวทางดู
ปู่
ครับ
ค่ะค่ะเป็นแนวทางค่ะโดนๆ
อืม
ปู่มีตัวเน้นไหมครับวันนี้
หลุดเที่ย
อ่า มีเน้นไหมครับ จะวงกลมให้ครับผม
มีเน้นไหมจะวงกลมให้สาม เนี่ยครับผมห้าสามห้าหกสองหกปู่มีตัวเน้นไหมครับผม
ครับ มีตัว
ปูเน้นตัวใดจ้า
ปู่เน้นตัวไหนครับผม
แล้วก็เทก็ถือว่าเน้นแล้วล่ะ
อืม
ข้างล่าง
เน้น
เน้น
เน้นล่าง
ตัว
ก็ข้างล่างข้างว่าข้างล่างถือว่าเล่นนู่นล่ะ
ไอ้สามตัวใช่ไหมปู่
อ่านั่นแหละลองดู
หนึ่งห้าหกกับหกห้าสามนี่แหละครับ
อ่านี่แหละลองดู
โอ
คือปู่เน้น
้
เน้นหมดทุกทุกชุดนะครับผม
อืม
อืม
ห้าสามห้าหกสองหก
ครับเอาคัดลอกมาแล้วนะฮะ
ห้าสามห้าหกสองหกหนึ่งห้าหกหกห้าสามก็ไม่เยอะนะเลขของปู่
ไม่เยอะหรอก
ครับ
บอกเยอะดอก
แต่เน้นบนใช่ไหมครับเนี่ย
เน้นบนอย่างเดียว
อ่าบน
โอ้เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ FC ครับ แนวทางของปูริมปาวเนาะก็คือเน้นทุกตัวสรุปนะปูเนาะ
เหมือนที่ปู่ให้ไปรอบที่แล้วก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ
ครับ เลขไม่ไหลหาง
ก็ ครับเลขไม่เยอะ
คือบนนะครับ
คือปู่เน้นบนก็เข้าบนนะครับงวดที่แล้วเนาะห้าหนึ่ง
เข้าบนงวดเดียว
ครับ
เน้นบนเป็นบนได้ตัวนี้
อืม
เพราะ
ล่างบ่ทันได้เห็นบ่ค่ะ
ตามหลักการมันเป็นสูตรบนเด้
โอ
มาถึง้
อืมอันนี้เป็น
ครับ
สูตรบนอย่างเดียวเริ่มสูตรล่างนะ
สูตรบนบนอย่างเดียว
ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คือเน้นบนนะฮะสำหรับแนวทางพระธุดงค์ริมปาว หรือว่าปูอ้วนริมปาว
แต่ว่า
นะครับผมถูกมาแล้ว 10 งวดนะครับ
อันนี้เป็นสูตรบนงวดที่แล้วก็มาบนค่ะห้า
งวดนี้งวดที่ 11 นะครับ ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผม
ลองไว้ล่างเขาล่าง
เผื่อมันมาล้างมันมีเขาล่าง
ตามให้แล้วนะครับสำหรับ ปู่อ้วนริมปาวนะครับ งวดที่แล้ว 51 จังๆเลยนะครับอ่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เทิงหลักตามเฮ็ดมา เฮ็ดไปยากเลยตอนนี้คือมันเป็นบนแล้วมันก็บ่ไปล่างสินะมันก็ได้